ไทยในศึกครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับแฟนกีฬาชาวไทยทั่วประเทศ เมื่อพวกเธอสามารถก้าวผ่านรอบแบ่งกลุ่มมาได้อย่างงดงาม พร้อมสร้างปรากฏการณ์ที่ทำให้ทั้งเอเชียต้องจับตามอง เพราะไม่ใช่เพียงแค่ผลงานในสนามที่ยอดเยี่ยมเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความมุ่งมั่นความสามัคคีและจิตวิญญาณของนักสู้ที่สะท้อนให้เห็นถึงพลังของหญิงไทยอย่างแท้จริง ทีมสาวไทยในปีนี้ถือว่ามีความลงตัวทั้งในแง่ของตัวผู้เล่น ระบบการเล่นและแรงสนับสนุนจากแฟนคลับที่คอยส่งกำลังใจอย่างล้นหลามในทุกเกมการแข่งขัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในนัดล่าสุดที่พวกเธอสามารถเอาชนะคู่แข่งสำคัญได้อย่างสุดมันทำให้เส้นทางสู่การเข้ารอบต่อไปเปิดกว้างและเต็มไปด้วยความหวัง การเข้ารอบในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะแต่ละทีมในกลุ่มล้วนมีศักยภาพสูง ทั้งในด้านพละกำลังความเร็วและความเฉียบคมในการเล่นแต่สาวไทยสามารถใช้ความฉลาดทางแท็กติกและทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยมมาสยบคู่แข่งได้อย่างอยู่หมัด พวกเธอไม่ได้หวังเพียงแค่ชัยชนะ แต่ยังมุ่งมั่นที่จะเล่นให้เต็มที่ในทุกแต้ม ทุกลูกเสิร์ฟและทุกจังหวะที่ลงสนามเพื่อให้สมกับคำว่าตัวแทนของประเทศไทยที่แฟนบอลทั้งชาติฝากความหวังไว้ หนึ่งในจุดเด่นของทีมไทยในปีนี้คือการเปลี่ยนแปลงระบบการเล่นให้ยืดหยุ่นมากขึ้น ใช้ผู้เล่นที่มีความสามารถรอบด้าน ทั้งบุกและรับได้อย่างสมดุลซึ่งทำให้ทีมดูแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และในเกมต่อไปที่จะปะทะกับทีมชาติจีนไทเปหรือไต้หวันนั้น ถือเป็นบททดสอบสำคัญเพราะทีมไต้หวันเป็นหนึ่งในทีมที่มีพัฒนาการรวดเร็วและเล่นกันอย่างมีระเบียบ โดยเฉพาะในด้านการรับลูกเสิร์ฟและการตั้งบอลที่แม่นยำ สาวไทยจึงต้องเตรียมตัวอย่างรอบคอบในทุกมิติ ทั้งในด้านแท็กติกการหมุนเวียนผู้เล่นและการรักษาความนิ่งทางจิตใจในช่วงสำคัญ การชิงแชมป์กลุ่มในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของเกียรติยศเท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสสำคัญที่จะได้พิสูจน์ให้เห็นว่าทีมไทยยังคงเป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชีย ทุกครั้งที่ทีมชาติไทยลงสนามสิ่งหนึ่งที่แฟนๆจะเห็นได้ชัดคือความมุ่งมั่นของนักกีฬา ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ที่มีประสบการณ์สูง หรือรุ่นใหม่ที่เพิ่งก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ ต่างก็มีความทุ่มเทเต็มร้อยการซ้อมอย่างหนักหน่วงตลอดหลายเดือนก่อนทัวร์นาเมนต์นี้คือสิ่งที่ทำให้พวกเธอพร้อมจะต่อสู้กับทุกทีม แม้ต้องเผชิญกับทีมที่มีรูปร่างสูงใหญ่กว่า ความเร็วมากกว่า หรือพลังมากกว่า แต่สิ่งที่ทีมไทยมีเหนือใครคือ หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ และความกลมเกลียวที่ทำให้เกมของพวกเธอดูมีชีวิตชีวาอยู่เสมอ ในเกมสำคัญกับไต้หวันครั้งนี้แฟนบอลต่างรอคอยที่จะได้เห็นฟอร์มของผู้เล่นหลักอย่าง บีมพิมพิชยา ที่ยังคงโชว์ความเฉียบขาดในลูกตบเต็มแรง รวมถึง บุ๋มบิ๋มชัชชุออน ที่มีบทบาทสำคัญในเกมรุกและรับ เช่นเดียวกับมือเซตอย่าง แนนทัดดาว และตัวรับอิสระมากประสบการณ์ที่ช่วยประคองทีมในจังหวะกดดัน ทุกคนต่างเข้าใจบทบาทของตนเองอย่างลึกซึ้ง และเล่นกันด้วยความมั่นใจ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ทำให้ทีมไทยกลายเป็นทีมที่คู่แข่งไม่อาจประมาทได้แม้แต่วินาทีเดียว ในอีกด้านหนึ่งเกมนี้ยังมีความหมายพิเศษเพราะถือเป็นการวัดศักยภาพก่อนเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ การคว้าแชมป์กลุ่มจะช่วยให้ทีมไทยมีเส้นทางที่ง่ายขึ้นในรอบต่อไป และยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้ทีมทั้งชุด นักเตะทุกคนต่างรู้ดีว่าการแข่งขันในระดับเอเชียเช่นนี้ไม่มีทีมใดที่อ่อน ทุกแมตช์จึงต้องเล่นด้วยความระมัดระวังและความมั่นใจไปพร้อมกัน บรรยากาศในทีมตอนนี้เต็มไปด้วยความฮึกเหิม เสียงเชียร์จากแฟนๆทั่วประเทศที่ส่งมาผ่านโลกออนไลน์และสนามจริงเป็นเหมือนพลังสำคัญที่ผลักดันให้สาวไทยเล่นได้อย่างเต็มที่ แม้จะมีแรงกดดันมากมายทั้งจากการคาดหวังของแฟนบอลและสื่อ แต่ทีมชาติไทยก็แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเธอสามารถรับมือได้อย่างยอดเยี่ยม เกมก่อนหน้านี้ที่เอาชนะทีมแข็งแกร่งได้ทำให้ความมั่นใจกลับมาอย่างเต็มเปี่ยม และเมื่อรวมกับการวางแผนอย่างละเอียดของทีมสตาฟโค้ชรวมถึงการสนับสนุนจากสมาคมทำให้ทีมมีความพร้อมในทุกด้านทั้งสภาพร่างกายและจิตใจนี่คือทีมที่ไม่เพียงแค่เก่งในสนาม แต่ยังมีหัวใจนักสู้ที่แฟนบอลทั่วประเทศต่างภาคภูมิใจ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าชื่นชมคือบรรยากาศการเชียร์จากแฟนๆชาวไทยทั้งในประเทศและต่างแดนไม่ว่าจะอยู่มุมใดของโลกทุกคนต่างรวมใจกันส่งเสียงเชียร์ Thailand Fighting อย่างพร้อมเพรียงภาพธงไตรรงค์ที่โบกสะบัดในสนามคือสิ่งที่สะท้อนถึงพลังแห่งความรักชาติและความสามัคคี ความรู้สึกภาคภูมิใจเมื่อได้เห็นทีมชาติไทยต่อสู้ด้วยหัวใจและรอยยิ้มคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าผลสกอร์ในสนาม การแข่งขันในวันนี้จะถ่ายทอดสดให้แฟนๆ ได้ชมทั่วประเทศผ่านหลายช่องทางทั้งทางโทรทัศน์และออนไลน์เพื่อให้ทุกคนได้ร่วมส่งแรงใจไปพร้อมกัน ความตื่นเต้นก่อนเกมเริ่มต้นนั้นสัมผัสได้ในทุกมุมของโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับรุ่นใหญ่หรือเยาวชน ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเกมนี้ห้ามพลาด เพราะนี่คือศึกแห่งศักดิ์ศรีที่จะตัดสินว่าใครจะเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม เมื่อเสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้น ความเงียบจะถูกแทนที่ด้วยเสียงเชียร์กึกก้องของแฟนบอล ทั้งในสนามและทางบ้านทุกสายตาจะจับจ้องไปที่สนามแข่งขัน ที่ซึ่งความฝันความมุ่งมั่นและความกล้าหาญของหญิงไทยจะได้แสดงออกอย่างเต็มที่ ทุกลูกตบทุกแต้มที่ทำได้จะไม่เพียงแค่เป็นคะแนนในเกมแต่ยังเป็นตัวแทนของหัวใจคนไทยทั้งประเทศที่เต้นไปพร้อมกับทีมชาติ ไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาอย่างไร สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือทีมชาติไทยได้แสดงให้ทั้งเอเชียเห็นถึงศักยภาพของนักกีฬาหญิงไทยอีกครั้ง ความสำเร็จไม่ได้วัดกันเพียงที่ถ้วยรางวัลหรือเหรียญทอง แต่คือการที่พวกเธอสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงรุ่นใหม่ทั่วประเทศ ให้กล้าที่จะฝันกล้าที่จะลงมือและเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง นี่คือคุณค่าที่แท้จริงของกีฬา และคือเหตุผลว่าทำไมแฟนบอลไทยถึงรักทีมนี้อย่างหมดใจ การแข่งขันในค่ำคืนนี้จะเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่ถูกจารึกไว้ในวงการวอลเลย์บอลไทย และไม่ว่าเกมจะจบลงอย่างไรความภูมิใจของคนไทยจะยังคงอยู่เช่นเดิม เพราะทุกครั้งที่ทีมชาติไทยลงสนาม พวกเธอได้พิสูจน์แล้วว่า หัวใจของนักสู้ไม่ได้แพ้ชาติใดในโลกและชื่อของสาวไทยจะยังคงเปล่งประกายอยู่ในหัวใจของแฟนบอลทั่วเอเชียอย่างไม่มีวันเลือน